เยอรมนีออกกฎหมายกัญชาเสรี สูบเพื่อสันทนาการ พกพาในที่สาธารณะไม่มีความผิด สังคมเสียงแตก กฎหมายแบบนี้ควรหรือไม่ สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน เยอรมนีเป็นประเทศล่าสุดที่อนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อสันทนาการได้ เถียงกันตั้งแต่อยู่ในสภา จนคลอดออกมาเป็นกฎหมายก็ยังเถียงกันไม่จบนะคะ เพราะว่ามีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยค่ะเยอรมนีกลายเป็นประเทศที่ออกกฎหมายว่าด้วยการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการที่เสรีมากที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป คือประเทศอื่นๆในยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่การใช้กัญชาก็ยังผิดกฎหมาย เพียงแต่ว่ามีการลดทอนความผิดทางอาญาลงหรือว่า decriminalize อย่างเช่นในโปรตุเกส สเปน สวิตเซอร์แลนด์ เช็กรีพับลิก เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าเยอรมนีทำให้การใช้กัญชาเพื่อสันทนาการเป็นเรื่องถูกกฎหมายค่ะก่อนหน้านี้มีแค่มาลตากับลักเซมเบิร์กนะคะที่อนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อสันทนาการอย่างถูกกฎหมายแบบนี้ เที่ยงคืนเข้าวันที่ หนึ่ง เมษายนค่ะ คนที่เขาเห็นด้วยกับกฎหมายนี้ก็ออกมาฉลองกันนะคะ ที่บรันเดนบวร์กเกต ที่เบอร์ลิน หรือว่าจะในเมืองอื่นๆในเยอรมนี พวกเขาบอกว่าไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆอีกต่อไป เดิมทีการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการเป็นสิ่งผิดกฎหมายค่ะเรามาดูกันนะคะว่ากฎหมายใหม่ออกมาแล้วเขาเขียนในรายละเอียดว่าอะไร ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ภายใต้กฎหมายนี้ผู้ใหญ่อายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไป จะสามารถพกพากัญชาได้ ยี่สิบห้า กรัมในที่สาธารณะนะคะ เพื่อการเสพ อยู่บ้านเนี่ยตุนได้มากที่สุด ห้าสิบ กรัมค่ะ ผู้ใหญ่ปลูกกัญชาได้ สาม ต้นต่อครัวเรือนห้ามสูบกัญชาในรัศมี หนึ่งร้อย เมตร ของบริเวณโรงเรียน สนามกีฬา และสนามเด็กเล่น ทางเดินสาธารณะห้ามสูบนะคะ เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่ม หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ เขาจะมีสมาคมผู้ปลูกหรือว่าคลับกัญชา ซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตนะคะ อันนี้จะมีการจัดตั้งขึ้นทั่วประเทศ เป็นสมาคมไม่หวังผลกำไร คลับเหล่านี้จะมีสมาชิกได้ประมาณ ห้าร้อย คนต่อหนึ่งแห่ง เสียค่าสมาชิก แล้วคลับก็จะสามารถขายกัญชาได้ ห้าสิบ กรัมต่อคนต่อเดือนนะคะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิก สมาชิกเป็นใครต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และต้องอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีมาแล้วอย่างน้อย หก เดือนด้วยกัน และเป็นสมาชิกได้แค่คลับเดียว ห้ามสูบในคลับด้วยนะคะ อ้าว ถ้าเกิดว่ากฎออกมาแบบนี้ก็แปลว่าไม่ได้ต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นเนี่ยมาร่วมสูบกัญชาด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีเท่านั้น แล้วก็ไม่มีลักษณะแบบ coffee shop ในเนเธอร์แลนด์ หรือว่าเป็นร้านขายกัญชาแบบเหมือนในประเทศไทยค่ะ เหตุผลที่ออกกฎหมายนี้นะคะก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่พรรคร่วมรัฐบาลทั้งสามพรรคเนี่ยเขาเห็นพ้องกันเกี่ยวกับนโยบายนี้ตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วร่างกฎหมายนี้ก็ผ่านสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลของนายกโอลาฟโชลส์นะคะพรรคโซเชียลเดโมแครตเนี่ยเขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะว่าไหนๆก็มีการสูบกันอยู่แล้วก็เอาอะไรที่มันผิดกฎหมายอยู่ใต้ดินเนี่ยเอามาไว้บนดินซะจะได้จำกัดการขยายตัวของตลาดมืดตัดรายได้ของแก๊งอาชญากรรม รัฐมนตรีสาธารณสุขของเยอรมนีค่ะคาร์ล เลาเทอร์บัคนะคะบอกว่าตัวเลขของผู้เสพกัญชาอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าตัวในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานั่นก็หมายความว่ากฎหมายอะไรที่ใช้อยู่มันไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นต้องลองวิธีใหม่นะคะแล้วก็การออกกฎหมายนี้ก็หวังแหละค่ะว่าจะทำให้ตลาดมืดเนี่ยหดตัวลงจะดีเลยถ้าเกิดว่าหายไปได้หมดเลยนะคะและที่สำคัญก็คือว่าต้องการจะควบคุมคุณภาพของกัญชาค่ะที่หาซื้อกันอย่างผิดกฎหมายคุณภาพไม่ดีแล้วก็แรงก็คือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากกว่านอกจากนี้นะคะการทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยก็จะทำให้ตำรวจเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ไปใส่ใจกับปัญหาอาชญากรรมอย่างอื่นที่มีความรุนแรงมากกว่ารัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะออกแคมเปญมาค่ะให้ความรู้เกี่ยวกับผลกระทบและความเสี่ยงของการใช้กัญชารัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวขอประเมินนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นก่อนกับการใช้กฎหมายนี้เพื่อที่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยจะได้มีการซื้อขายกัญชาได้ในวงกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะทางด้านของฝ่ายค้านบ้างจากพรรค ซี ดี ยู ค่ะก็บอกว่ามีเสียงเตือนมากมายแต่รัฐบาลไม่ฟังเอาง่ายๆเลยนะคะเรื่องของการบังคับใช้เนี่ยคือใครจะไปตรวจว่าแต่ละบ้านอ่ะปลูกแค่สามต้นหรือว่าคลับกัญชาที่บอกว่าจะมีการตั้งขึ้นใครจะเป็นคนที่เข้าไปตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอแล้วในที่สุดคนที่เขาเนี่ยไม่ได้อยากจะไปเสียค่าสมาชิกไปเป็นสมาชิกในคลับในที่สุดเขาก็ไปซื้ออย่างผิดกฎหมายอยู่ดีเขาก็ไปซื้อใต้ดินอยู่ดีไม่ได้ทำให้ตลาดใต้ดินเนี่ยหายไปแต่อย่างใดนะคะ สมาคมตำรวจเยอรมนีค่ะกลับบอกแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะว่าอาจจะยิ่งทำให้ตลาดมืดแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยรองประธานสมาคมตำรวจอเล็กซานเดอร์พอยส์นะคะบอกว่าต่อให้ถูกกฎหมายแล้วเนี่ยความต้องการก็อาจจะมีเยอะกว่า supply แล้วก็ในระยะยาวแก๊งอาชญากรรมเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวถึงขั้นที่ว่าอาจจะแทรกซึมเข้าไปอยู่ในคลับกัญชาที่ตั้งขึ้นก็ได้แล้วตำรวจเนี่ยจะทำงานยากขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเจอคนที่อาจจะมีกัญชาอยู่กับตัวเนี่ยคือตอนนี้อนุญาตให้พกได้ ยี่สิบห้า กรัมก็ไม่รู้แล้วว่าคนนั้นน่ะเป็นคนเสพหรือว่าเป็นคนขายกันแน่นะคะ แล้วกฎหมายใหม่นี้เนี่ยจะต้องมีการนิรโทษกรรมให้กับคนที่เขาทำผิดที่เกี่ยวข้องกับกัญชาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะก็แปลว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าต้องทำงานหนักมากนะคะที่จะต้องมาพิจารณาหรือว่าทบทวนคดีเหล่านี้ใหม่หมดเลย ทางด้านของสมาคมแพทยศาสตร์แห่งเยอรมนีก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับกฎหมายใหม่นี้คุณหมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพค่ะก็บอกว่ากัญชาเนี่ยเสพแล้วติดแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตการเสพกัญชานะคะมีผลต่อพัฒนาการของระบบประสาทส่วนกลางทำให้เพิ่มความเสี่ยงค่ะในการที่จะเป็นโรคจิตและโรคจิตเภททางด้านของคุณหมอระบบประสาทนะคะบอกว่าสมองคนเราเนี่ยจะมีการพัฒนาไปจนถึงอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็กัญชาทำให้เกิดผลเสียร้ายแรงได้และที่กังวลกันอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าใช้กัญชาแล้วเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ยาเสพติดอย่างอื่นที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ อ้าวทั่วโลกเลยนะคะมีไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่อนุญาตให้สูบกัญชาเพื่อสันทนาการได้อย่างถูกกฎหมายนะคะประเทศที่อนุญาตก็อย่างเช่นแคนาดาจอร์เจีย ลักเซมเบิร์กมาลตาเม็กซิโกแอฟริกาใต้อุรุกวัยบางพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาบางพื้นที่ของออสเตรเลียแล้วก็ล่าสุดก็คือที่เยอรมนีนี่แหละค่ะสำหรับประเทศไทยเองเรามีการปลดล็อกกัญชานะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือ สอง ปีที่แล้ว ปลดออกมาก็คือแปลว่าถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด แต่หลังจากนั้นคือไม่มีกฎหมายเฉพาะออกมาเพื่อควบคุมก็เลยทำให้มีการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการอย่างที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันแต่ว่าสถานะนี้ก็ไม่แน่นอนแล้วนะคะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีแผนที่จะออกกฎหมายห้ามไม่ให้ใช้กัญชาเพื่อสันทนาการภายในสิ้นปีนี้ค่ะ กลับมาดูที่เยอรมนีบางคนเขาบอกเลยนะคะว่าวันที่หนึ่งเมษายนที่บังคับใช้กฎหมายในบ้านเขาเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในเยอรมนีค่ะส่วนผู้นำพรรคฝ่ายค้านนะคะเฟเดริกแมสจากพรรค ซี ดี ยู บอกว่าปีหน้ามีการเลือกตั้งถ้าพรรคของเขาชนะการเลือกตั้งจะยกเลิกกฎหมายนี้ค่ะก็แปลว่ากฎหมายที่เพิ่งออกมาใหม่อายุจะสั้นหรือว่าจะยาวขนาดไหนอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะแต่เอาเป็นว่าคนที่เห็นด้วยหรือว่าอยากจะทดลองนโยบายนี้กฎหมายนี้เนี่ยก็ใช้ไปก่อนแล้วก็มาดูผลกระทบกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้แล้วอนาคตเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันใหม่เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองกับนโยบายของแต่ละพรรคในประเทศเยอรมนีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ